นะครับ วันนี้ ป้านัทหยุด1วันก็ไปทำหน้าที่ ช่วยคุณป้า ตัด รั้ว รอบบ้านแกช่วยคุณป้าแก อายุ70กว่าแล้ว ก็เลยไปช่วยเสร็จแล้วก็ กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเรียบร้อยก็พาป้านัทมาแวะป่า มาสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่ามั้งอดอู้อยู่แต่ในบ้านกันรอบๆบ้านแค่นั้น ก็มาเข้าป่ามาดูผลไม้กันป้านัทก็จะเก็บ บลูเบอร์รี่มุสติกะเอาไปใส่ปูโรหรือข้าวโอ๊ตตอนเช้า มันก็มีดำๆบ้างแล้วไปดู ไม่ดกมากปีนี้ เพราะมันช่วงมันออกดอกออกลูกแล้วมันแห้งมัน อากาศหนาว ดูป้านัทเก็บมือใช้มือเก็บไม่ได้ใช้เครื่องตัก ไหนดูได้เยอะยัง อ๋อเรื่องออกสีน้ำตาล ม่วงๆอยู่แต่ว่ายังสุกไม่เต็มที่เดี๋ยวไปกินเองนะฮะนี่ไม่ได้ไปเก็บขาย ดูในป่ารอบๆอย่าเสียงดังเมื่อกี้ขับรถมา เจอกวางข้างถนนอยู่ติดข้างถนนเลย สีมันออกน้ำตาลแล้วก็ ดูไม่ชัดพอมาถึงตัวมันโดดปู๊ กวางน้อยบลูเบอร์รี่มุสติกา บักแบ ลูกดำบักดำ ให้ชมกัน
เก็บไปกินนะนี่ไม่ได้เก็บไปขาย ต้องบอกก่อน
สียังออกม่วงๆอยู่นะฮะเก็บไปขายลูกค้าไม่ได้
เดี๋ยวจะมาดราม่า
อย่างนี้ยังขายลูกค้าไม่ได้ เอาไปกินเองได้ไปใส่ ข้าวโอ๊ต โจ๊กฝรั่ง ตอนเช้าๆ
ใส่โยเกิร์ต
ใส่โยเกิร์ตโรยโยเกิร์ตกิน โรยไอศกรีมกินเปรี้ยวๆ พวกกินอาหารคลีนชอบเปรี้ยวๆได้วิตามินซี นะ วันนี้มาเจอตรง จุ่ม เมื่อก่อนมาดูไม่มีเลย มันอยู่จุ่มเนี่ยมัน หลบตาอยู่ นะเก็บเพลินเลยเก็บมือก็เรียกว่าเก็บมือ เก็บมือเราจะไม่มีขั้วติดมาเลย ผลไม้เก็บมือนี่อย่างแพงเลยนะครับ กิโลละ10 กว่ายูโร เก็บมืออย่างนี้มันสะอาด มันจะไม่ช้ำ โอเคครับให้ชมกันแค่นี้นะครับ นะ ที่ได้ โอเคเดี๋ยวเก็บสักพักก็จะพาปนัดกลับบ้าน เพราะพรุ่งนี้ต้องเข้างานเช้าใช่ไหม ยืนยิงยาวต่างหาก ยืนยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุบ สวัสดีครับขอบคุณครับที่มาชม